สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันกับ Market Outlook เช้านี้นะครับ เช้าวันศุกร์ ก็เป็นวันศุกร์ สิ้นเดือนพอดี แล้วก็เป็นวันท้ายสัปดาห์พอดีครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อจะดูนะกราฟนะทั้งในแง่ของ วีคกับมันเนี่ยค่อนข้างละเอียดทีเดียว แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต Index เองเนี่ยนะครับ เมื่อวานนะมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ไปชนแนวต้านนะครับ ดังที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับ ก็ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะฮะ หลังจากที่ขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ทำให้ เซ็ต Index เมื่อวานนะครับ ภาพนะฮะ ก็เป็นการพักตัวนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยฮะ แนวโน้มในการ ขึ้นเนี่ยก็คงจะค่อนข้างจะลำบาก แล้วก็คงจะมีการพักตัวลงไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ควรจะเกิดขึ้นนะครับนะ เพราะว่าถ้า เซตเนี่ยขึ้นไปเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เกิด overheat นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางการขึ้นนะครับ ก็ควรจะมีการพักตัวบ้างนะครับ แล้วก็ การพักตัวเนี่ยนะครับ ก็ควรจะอยู่ในกรอบนะครับ ของการ พักตัวในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านสมาชิกมาดูกราฟทางเทคนิคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ของ ตลาดหุ้นทั่วโลกซะก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ตลาดหุ้นเมื่อวานนะครับ ทั้งในฝากฝั่งของอเมริกากับยุโรปนี่นะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของฝากฝั่งของอเมริกาเองนะครับ ก็เหมือนกันจะมีการพักตัวเช่นเดียวกันนะครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนะครับ ปิดตลาดไป ติดลบนะฮะ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็ปิดลบไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ปิดลบไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางยุโรปนะครับ ก็เขียวสดใสทั้งหมดนะครับ Euro Stoxx นะฮะ บวกไป หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟุตซี่ร้อยนะครับ บวกไป หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดี เอ เอ็กซ์ นะฮะ ของเยอรมันนะครับ บวกไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับ ก็บวกไป หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝากฝั่งของเอเชียเมื่อวานนะครับ นิกเกอินะครับ ก็บวกไป สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ TOPIX Index นะครับ บวกไป หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮั่งเส็งเมื่อวานก็ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวเรื่องของจีนก็ได้มีการผ่านกฎหมายไปเรียบร้อยนะครับ นะ เพื่อที่จะเป็น Security Law นะครับ สำหรับใช้บังคับนะครับ รวมถึงในส่วนของ ฮ่องกงด้วยนะครับ นะ ก็เกิดเรื่องของ สงครามตัวแทนเขาเรียกนะฮะ ระหว่างจีนกับอเมริกานะครับ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับ ก็คงจะเป็น ปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยลบนะครับ ทำให้ตลาดมีการปรับตัวลงได้นะครับ ผมพาท่านสมาชิกมาดูกราฟนะ day ของ Set Index ซะก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับก็เป็นแท่งแดง เกือบเต็มแท่งเลยนะครับเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ขึ้นไป test บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือเปิด ไป high อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกศูนย์ นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ยังไม่ทำ new low นะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อวันที่แล้วนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ ก็ลบไปทั้งหมด ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ แนวรับในวันนี้จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็เป็นแนวรับที่อยู่ใน trend line ที่เป็นขาขึ้นนะครับ หากว่าหลุดแนวรับตรงนี้ไปนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ SET Index นะครับ จะ ย่อตัวลงมาหลุด trend line เดิมนะฮะ ก็คือ trend line ที่เป็นขาขึ้น แล้วก็เราก็คงต้องมองดูที่แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด เป็นอันดับถัดไปนะครับนะ แนวต้านวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็กรอบด้านบนเลยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดโดยประมาณนะครับ ส่วนภาพ ในเรื่องของเซตในในกราฟ day นะครับ ที่เป็นของ Fibonacci นี่นะครับ เมื่อวานก็ชนตรงนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ ปรับตัวลงนะครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ โดยแนวรับบริเวณ Fibonacci เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดหกแปด นะครับ แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสาม โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเทียบกับในฝั่งของ เซตนะครับ ในลักษณะของการเกิด retracement อันนี้เป็นกราฟ week นะครับ ถ้าเราดูที่แนวต้านตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกสอง นี่นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างตรงกันกับ ที่ SET Index ขึ้นไป test เมื่อวาน แล้วก็มีการปรับตัวลงมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพของเซตในกราฟ week ท่านสมาชิกจะเห็นว่าก็เป็นแท่งสีเขียวสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยก low ขึ้นแล้วก็ทำ high นะครับ ก็คือทำ new high อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะฮะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับ เราก็ต้องดูว่าในสัปดาห์ถัดไปนะฮะ เซตจะ ทำ ยก low ขึ้นอีกไหม แล้วก็ทำ new high ผ่านนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกสอง นะครับ ในภาพ week นะท่านสมาชิก อันนี้เป็นกราฟ month นะครับ กราฟ month นี้ก็ดูดีเช่นเดียวกัน คือยก low ขึ้นแล้วก็ทำ new high นะครับ แล้วก็แท่งเทียนของ month นะครับ ในกราฟ month เนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ในช่องนี้ครับ เหนือ หนึ่งพันสามร้อยหกจุดเจ็ด จุดสี่สอง นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดโดยประมาณนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ้นเดือนนี้นะครับนะ ถ้ากราฟ แท่งเทียนตัวนี้นะครับ ยังอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยหกจุดสี่สอง ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในกราฟมันนะฮะท่านสมาชิก ทีนี้ดาวโจนส์เมื่อวานเองเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับดาวโจนส์เขาก็ไปชนแนวต้านเห็นไหมฮะอันนี้เป็นกราฟ week นะครับโดยใช้ฟิโบนัชชีนะครับ แนวต้านของเขาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดศูนย์แปด นะครับขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะฉะนั้นเนี่ย สำหรับดาวโจนส์เองเนี่ยนะครับก็ทำ ยก low ขึ้นแล้วก็ทำ new high เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามก็คงจะออกมาพักตัวนะครับ ด้านข้างก่อนแล้วก็ค่อย ตั้งลำใหม่แล้วก็เบรกแนวต้านขึ้นไปนะครับเหนือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดศูนย์แปด นะครับ อันนี้เป็นกราฟมันของดาวโจนส์นะฮะท่านสมาชิกเห็นว่ามันขึ้นไปนะครับล็อกตรงนี้แล้วครับเกือบเป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเหนือ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใน เดือนนี้นะครับ ดาวโจนส์นะฮะปิดไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ จุดนี่นะครับก็ถือว่ากราฟเขาขึ้นไปนะฮะอยู่ในล็อกนี้แล้วแล้วก็แนวโน้มถัดไปก็จะเป็นการขึ้นไป test แนวต้านบริเวณ สองหมื่นหกพันแปดร้อย จุดโดยประมาณนะฮะจะเป็นช่องนี้นะฮะท่านสมาชิกครับ อันนี้เป็น NASDAQ นะฮะท่านสมาชิก NASDAQ เนี่ยก็ขึ้นไปในช่องที่ ตรงนี้แล้วครับเหนือ เก้าพันหนึ่งร้อยสอง จุดนะครับนะฮะแล้วก็เตรียมจะขึ้นไป test แนวต้านอยู่บริเวณ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดห้าเจ็ด นะฮะอันนี้เป็นกราฟสัปดาห์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแท่งเทียนก็ยังไม่มี ขึ้นไป test นะฮะยังไม่ถึงนะครับก็คงจะต้องรอลุ้นในสัปดาห์หน้าว่านะครับ NASDAQ จะขึ้นไป test หรือไม่เพราะว่าจุดนี้ก็คือจุดอะไรครับก็คือจุด high เดิมของเขานะครับที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดห้าเจ็ด ตรงนี้ครับนะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าถ้า NASDAQ มีการปรับตัวขึ้นนะครับก็จะทำ new high เลยนะท่านสมาชิก เช่นเดียวกันกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับอันนี้เป็นกราฟ week นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยนะครับ sideway อยู่ในกรอบ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับจนถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง ตรงนี้ครับอยู่ตั้งหลายสัปดาห์นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็มีการเบรกแนวต้านแล้วก็ขึ้นไปยืนตรงนี้ได้แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายถัดไปของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดโดยประมาณก็คือตรงนี้ครับก็เป็นแนวต้านถัดไปที่จะขึ้นไป test อย่างไรก็ตามก็คงมีการ sideway อยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับก่อนที่ขึ้นไป test อันนี้เป็น high เดิมของเขานะครับ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง ตรงนี้ครับก็คงจะค่อยไปลุ้นนะครับผ่านแล้วแนวต้านตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป test นะ high เดิมของเขานะครับ ทีนี้ ผมนำท่านสมาชิกมาดูหุ้นบางตัวที่อาจจะ มีลักษณะของกราฟที่มีน่าสนใจทีเดียวนะครับนะแล้วก็หุ้นบางตัวที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอย่าง จี พี เอส ซี ตรงนี้นะครับท่านสมาชิกนะจะเห็นว่าลักษณะของกราฟของ จี พี เอส ซี นะครับมันมีการวางตัวขึ้นไปแนวโน้มขาขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพของ week นะครับท่านสมาชิกจะดูลักษณะของ trend line ตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็อยู่ในกรอบของขาขึ้นนะครับนะล่าสุดก็อยู่ตรงนี้เลยครับปิดบริเวณ แนวต้านบริเวณตรงกลางนี้นะแล้วก็แนวโน้มจะขึ้นไป test นะบริเวณ กรอบด้านบนตรงนี้ก็คือประมาณสักแปดสิบสี่โดยประมาณนะครับโดย high เดิมของเขาจะอยู่ประมาณนี้ก็คือเหนือเก้าสิบห้าบาทโดยประมาณนะครับและก็ลักษณะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมันมีการตัดใน week นะครับแล้วก็กำลังเข้าใกล้นะฮะ zero point เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้ามันอยู่เหนือ zero point นะครับคิดว่าน่าจะมี new high สำหรับ จี พี เอส ซี แล้วก็ลักษณะของการขึ้นไปจุด zero point นะครับถ้ายิ่งขึ้น ไปเยอะแล้วก็มีการห่างจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบหก ข้างล่างนี้นะครับก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่านะครับภาพมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยให้ท่านสมาชิกจับตาดูให้ดีว่านะ จี พี เอส ซี นะครับจะสามารถยืนตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี จะขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้หรือไม่แล้วก็ แท่งเทียนของเขาเนี่ยครับจะขึ้นมา test บริเวณกรอบด้านบนนะครับของ trend line ตรงนี้นะครับประมาณแปดสิบสี่บาทได้หรือไม่นะฮะถ้าขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะขึ้นไปเห็นเลขแปดสิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะครับจะขึ้นมาอยู่ในแดนบวกนะครับซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่านะครับมันจะทำ new high นะครับจาก high เดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะขึ้นไปนะฮะแตะบริเวณร้อยบาทนะครับงั้นท่านสมาชิกต้องติดตามดูให้ดีๆแล้วก็ ใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับในการลงทุนนะครับ อันนี้ผมให้ดูฟิโบนัชชีในภาพ day นะครับนะของ Central Retail Corporation หรือว่า ซี อาร์ ซี นะครับหลังจากที่เข้าตลาดมานะครับก็ไม่ได้พบกับการเข้าไปสัมผัส high เดิมเลยนะฮะก็ลงมาเรียกว่าเยอะเลยนะฮะเป็น V shape แต่ยังไงก็ตามนะมันก็ขึ้นไป V shape เช่นเดียวกันนะครับนะตอนนี้นะครับติดแนวต้านสำคัญตรงนี้ครับเส้นตรงนี้ฮะท่านสมาชิกครับอยู่สามสิบแปดบาทนะท่านสมาชิกเมื่อไหร่ก็ตามนะสัญญาณนะ ซี อาร์ ซี นะครับ แท่งเทียนผ่านสามสิบแปดบาทไปได้นะครับเราก็จะเจอ การขึ้นไปทดสอบนะครับ high เดิมบริเวณสี่สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็น new high ได้เขาติดอยู่ตรงนี้สามครั้งนะฮะนี่ครั้งที่หนึ่งนะครับนี่ครั้งที่สองครั้งที่สามนะฮะหลังจากที่ขึ้นมาจากจุดต่ำสุดนะฮะบริเวณยี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับนั่นก็สอดคล้องกับ การคลายล็อกดาวน์นะครับเรื่องของห้างอะไรต่างๆของเขานะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดของ ซี อาร์ ซี ก็ไปเทคโอเวอร์เรื่องของ Family Mart นะครับก็ไปซื้อหุ้นเพิ่มนะครับตรงนี้เองก็คงจะเป็นแขนเป็นขาเป็นส่วนของที่จะสามารถที่จะทำยอดขายนะครับทำกำไรให้กับบริษัทได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับแนวต้านสามสิบแปดบาทเนี่ยก็ไม่ใช่แนวต้านที่ไม่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเขา test ตรงนี้มาสองครั้งก่อนหน้านี้นะครับครั้งที่สามไปแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับถ้ายังไม่ผ่านก็ sideway ออกข้างไปนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไป test ใหม่ซึ่งผมมองว่าแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวครับ อีกตัวหนึ่งก็คือปตทนะฮะพี่ใหญ่ปตทเนี่ยนะมีตัวกลมสีแดงนะครับตรงนี้อยู่ให้ท่านสมาชิกระวังให้ดีเพราะว่าแท่งเทียนลักษณะที่ขึ้นไปยืนตรงนี้นะครับสามแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับพยายามจะขึ้นไปทำนิวไฮแต่ก็ไม่ไม่ได้ฮะมีการแรงขายลงมาแล้วก็แท่งเทียนปิดแดงมาสามวันติดแล้วท่านสมาชิกครับแล้วก็แนวรับตรงนี้นะประมาณสามสิบห้าบาทสี่สิบแปดสตางค์เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้มาก็จะ มาที่แนวรับนะครับบริเวณสามสิบสองบาทห้าสิบแปดสตางค์ก็ประมาณสามบาทตรงนี้ฮะท่านสมาชิกถ้า เราจะลงทุนนะครับ ควรจะมองอยู่ที่แนวรับตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะหล่นลงมาข้างล่างวันนี้นะก็คือท่านสมาชิกก็ต้องดูว่าหล่นลงมาเนี่ยแรงขนาดไหนถ้ายังไม่ถึงแนวรับบริเวณสามสิบสองบาทห้าสิบแปดสตางค์เนี่ยก็เฝ้ารอหรือว่าเราบิดรอก็ได้ครับแล้วก็ ดูว่าแท่งเทียนก็จะ ไหวไหมถ้าเกิดว่าไม่ไหวมันก็จะลงมาด้านล่างแต่ไงก็ตามนะครับ อมองว่าคงไม่เห็นนิวโลตรงนี้หรอกครับนะยี่สิบ ยี่สิบสามบาทยี่สิบสตางค์คงไม่ใช่หรอกคงจะมีการพักตัวบริเวณฟิโบนัคคีช่องนี้ครับบริเวณสามสิบสองบาทห้าสิบแปดสตางค์เป็นแนวรับนะครับแนวต้านบริเวณสามสิบห้าบาทสี่สิบแปดสตางค์น่าจะตรงนี้แล้วก็มีการทำฐานแล้วก็ขึ้นเบรกใหม่นะครับแนวต้านถัดไปก็อยู่สามสิบแปดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์นะครับใส่สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ขึ้นไป test high เดิม high เดิมก็คือจุดที่เขาตกลงมาอยู่บริเวณสี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์นะท่านสมาชิกต้องต้องระวังนะครับอาจจะมีการหล่นลงมาจาก ช่องนี้นะครับได้สำหรับวันนี้นะครับเช่นเดียวกับปตท.สผ.นะครับนะก็มีกลมสีแดงนี้เช่นเดียวกันก็ให้ระวังนะ แท่งเทียนจะคล้ายกันกับปตท.เห็นไหมครับขึ้นไปพยายามที่จะทำนิวไฮแต่ไม่สำเร็จนะฮะแล้วก็มีการถูกแรงขายลงมานะครับอยู่ตรงแนวรับบริเวณสามสิบแปดบาทอ่าแปดสิบสามบาทสามสิบสองสตางค์นะครับนะคิดว่าวันนี้ถ้ามีเซ็ตมีการพักตัวลงนะครับปตท.สผ.คงจะหล่นมาจากเส้นนี้นะครับแล้วก็รอที่แนวรับบริเวณเจ็ดสิบบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ต่อต่อไปแต่ว่านิวโลตรงนี้ไม่มีแล้วครับก็คงจะอยู่อย่างแย่ที่สุดก็คืออยู่เส้นแนวรับตรงนี้นะฮะบริเวณเจ็ดสิบบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่เดิมคือแปดสิบสามบาทสามสิบสองสตางค์นะครับคงจะต้องออกมาไซด์เวย์ก่อนนั้น ควรจะรอแล้วก็หาจังหวะในการเข้าลงทุนบริเวณนี้นะครับในกรอบนี้ได้นะครับท่านสมาชิก Advance ก็เช่นเดียวกันนะฮะจะเป็นลูกกลมสีแดงตรงนี้นะครับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยผมใช้ Stock Screener นะครับในการคำนวณแล้วก็ ผมก็ ดูกราฟทางเทคนิคร่วมด้วยนะครับนะฉะนั้นเนี่ย Advance ก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมาวันนี้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าลักษณะของแรงขายตั้งแต่เส้นนี้ฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทตรงนี้นะครับเขา test อยู่ไม่รู้กี่ครั้งฮะเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งฮะ test ไปแล้วเจ็ดครั้งไม่ผ่านก็คงจะมีแรงซื้อไม่พอก็เลยหล่นลงมาในเส้นนี้นะครับลงมาที่แนวรับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่นะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้มีตลาดมีการพักตัวนะฮะ Advance ก็อาจจะหล่นจากเส้นนี้ลงมาอีกแล้วก็ เจอกันที่แนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองหนึ่ง นะครับท่านสมาชิกแต่ถ้าหากวันนี้นะครับตลาดมีการพักตัวแต่ Advance นะครับไม่หลุดตรงนี้นะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ตรงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้ซื้อลงทุนแล้วก็ดูกรอบแนวต้านอยู่บริเวณเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ตรงนี้ครับท่านสมาชิกนะนั้นผมแนะนำให้เราลงทุนระยะกลางนะครับเกินหกเดือนขึ้นไปนะฮะแล้วก็ระยะยาวสำหรับ Advance นะครับโดยมองที่สองร้อยสี่สิบ บาทตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญในการที่จะ take profit นะฮะถ้าเป็นระยะกลางนะครับถ้าเป็นระยะยาวก็เราก็มองมากกว่านั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า หุ้นพวกนี้จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าสิ่งที่ผมได้พูดมาแล้วปตท.นะครับปตท.สผ.นะครับรวมถึง Advance เนี่ยนะครับเป็นหุ้นขนาดใหญ่ซึ่งต่างชาติก็ยังขายอยู่ไม่หยุดนะท่านสมาชิกนะฮะถ้าเขายังขายแบบนี้นะครับหุ้นมันก็ไม่วิ่งนะท่านสมาชิกนะมันต้องรอให้เขากลับมาซื้อนะครับหุ้นมันถึงจะวิ่งฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาของการเก็บของนะครับรายใหญ่ก็มักจะทำอย่างนี้แล้วก็ถ้าเขายัง คิดว่ายังมีแรงขายก็คือ หุ้นที่อยู่ในมือของคนอื่นเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนทั่วไปเนี่ยนะครับนะเขาก็จะพยายามเอาหุ้นให้ได้โดยวิธีการให้มันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ลากยาวไปเรื่อยๆนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนก็มีนะครับบางบางหุ้นบางตัวเนี่ยเป็นปีก็มีฮะอย่างหุ้นธนาคารเนี่ยนะครับผมเมื่อวานผมเอามา แนะ ให้ท่านสมาชิกได้เห็นแล้วเห็นไหมครับเมื่อวานก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงพวก K-Bank พวกอะไร บี บี แอล เอส ซี บี ต่างๆก็มีการปรับตัวขึ้นมานะ หุ้นธนาคารเมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ได้กลุ่มแบงค์นะครับ support ตลาดก็ก็คงจะแย่เหมือนกันนะครับนะก็คงจะลงลึกกว่านั้นนะครับเช่นเดียวกันกับวันนี้นะครับผมมองว่า แบงก์ก็จะอาจจะ support ตลาดหรือว่าอาจจะมีแรงขายออกมาไม่มากเพราะว่าแบงก์เองก็ลงไปลึกมากแล้วนะท่านสมาชิกนะครับงั้น Advance นะครับถ้าวันนี้ยืนเหนือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสลงทุนแล้วก็เข้าไปทดสอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสองห้า นะครับก็ได้แก็บประมาณสิบบาทนะท่านสมาชิกรอว่ามันจะผ่านตรงนี้ได้ไหมถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ต้องไปเจออีกสองร้อยแปดบาทนะครับตรงนี้ครับนะก็มีแนวต้านตรงนี้ขึ้นไป test หลายครั้งก็ยังไม่ผ่านเช่นเดียวกันก็เจอหลายด่านอยู่ฮะท่านสมาชิก แล้วก็สุดท้ายนี่ครับ เอส ซี ซี นะฮะ ปูนใหญ่นะท่านสมาชิกก็เป็นกลมลูกกลมสีแดงเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าแท่งเทียนตัวนี้มันกำลังจะหล่นมาจาก หล่นมาแล้วฮะจาก บริเวณแนวรับนะฮะบริเวณสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบ บริเวณสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทโดยประมาณนะครับหล่นลงมาเป็นแท่งสีแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเลยครับสามร้อยสองบาทนะประมาณนะครับแล้วก็กรอบกว้างๆตรงนี้นะครับมี แกร็บถึงสามสิบห้าบาทโดยประมาณฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่านสมาชิกที่จะเข้าไปดูจังหวะในการลงทุนนะครับหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวใหญ่นะท่านสมาชิกแล้วผมก็เคยเอามารีวิวแล้วนะฮะในช่วงปิโตรเคมีนะครับ ส่วนสัดส่วนของปิโตรเคมีของเขาเนี่ยจะเป็นรายได้มากกว่าในส่วนที่ขายปูนนะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตลาดโลกยังไม่ฟื้นตัวมากแล้วก็ในใน คิว สอง เนี่ยก็คงจะมีการประกาศงบการเงินออกมาผมมองว่าก็คงจะได้รับผลกระทบมากกว่า คิว หนึ่ง นะฮะฉะนั้นเนี่ยมองแนวรับตรงนี้ครับสามร้อยสองบาทโดยประมาณนะครับก็คืออยู่ช่องนี้แล้วก็แนวต้านอยู่ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับนะเพราะว่าเขาขึ้นมาเทสอยู่เนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านฉะนั้นเนี่ยถึงเมื่อไม่ผ่านก็ต้องลงมา พักตัวก่อนแล้วก็ค่อย สะสมแรงนะครับให้มีแรงแล้วก็ขึ้นขึ้นไปเทสแล้วก็เบรกแนวต้านตรงนี้นะฮะแนวต้านถัดไปก็นี่ฮะสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะฮะสามร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทแล้วก็ไฮเดิมที่เขาเคย ลงมานะครับก่อนที่จะเกิดวิกฤตสี่ร้อยเก้าสิบบาทท่านสมาชิกนั้นเป็นลูกกลมสีแดงนะท่านสมาชิกระวังนะครับแล้วก็การรับหุ้นการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับเราไม่สามารถซื้อไปได้เรื่อยๆนะครับให้ดูแนวรับดีๆแล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าไปเมื่อแท่งเทียนมันลงมาใกล้ๆนะฮะแนวรับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จุดที่มันลงชัดเจนแต่เรากะ ประมาณเอาว่ามันน่าจะลงแถวๆนี้นะครับ ผมกลับมาที่ กลยุทธ์ในวันนี้นะครับก็คง ต้อง ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะผมมองว่า เนื่องจากว่ามันขึ้นไปเทสบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับบริเวณเส้นตรงกลางที่ผมให้ไว้เมื่อวานนะครับแล้วมันเกิด การ ปรับตัวลงมาพักตัวนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะเห็น เซ็ต Index มีการพักตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก จุดนะครับเป็นแนวรับในกรอบขาขึ้นตรงนี้นะครับท่านสมาชิกนะฮะ นักลงทุนที่ ระยะสั้นนะครับหากว่านะครับแท่งเทียนมันหลุดลงมานะครับโดยยังไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เนี่ยท่านสมาชิกก็ยังอย่าเพิ่งไปเข้าไปลงทุนนะครับให้มาอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะครับเมื่อมันมาเทสบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก จุดนะครับเราก็ซื้อในกรอบนี้แล้วก็ขึ้นไปขายตรงนี้นะครับเช่นเดิมนะครับก็เล่นในกรอบสั้นๆอย่างนี้นะครับถ้ามันผ่าน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ไปแล้วค่อย follow buy แล้วก็เข้าไปเทสตรงบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ซึ่งผมคิดว่าคงยังไม่เกิดขึ้นแล้วครับก็คงจะใช้เวลาแต่ผมมองไว้ไกลๆว่าตราบใดที่แท่งเทียนมันยังเคลื่อนไหวอยู่ในแนว trend line ที่เป็นขาขึ้นเราก็เล่นในกรอบที่เป็นขาขึ้นเขาเรียกว่า trend following นะฮะ เป็นลักษณะของการเล่นในขาขึ้นซึ่งผมมองว่าก็คงจะทำกำไรได้เล็กๆน้อยๆไปนะครับแต่ท่านสมาชิกที่ถือยาวอยู่แล้วนะครับซื้อมาตั้งแต่ต่ำกว่าพันจุดนะไล่มาเรื่อยๆจนถึงไม้สุดท้ายที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะฮะตราบใดที่มันยังไม่ลงมากรอบล่างตรงนี้ครับท่านสมาชิก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เนี่ยนะครับเราก็ยังไม่ซื้อนะฮะฉะนั้นเนี่ยหากว่าใครพลาดนะครับที่จะ ซื้อตอนที่มันเบรกแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับเราก็ซื้อลงทุนตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าหาก หุ้นพอแล้วนะครับเราก็ถือไปเพราะเป็นลักษณะของ trend following นะครับนะตราบใดที่มันยังไม่หล่นมาจากเทรนที่เป็นขาขึ้นนะครับหากมันหลุดมาจากเทรนที่เป็นขาขึ้นบริเวณ หนึ่ พันสองร้อยเก้าสิบหก นะก็คือลงแรงมากกว่าที่เราคิดนะครับเราก็ไปมองที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะครับนักลงทุนระยะสั้นที่มีหุ้นอยู่ในมือนะครับหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เนี่ยคนต้องคัดลอตออกทั้งหมดนะครับแล้วก็มารอที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะครับค่อยเข้าไปลงทุนใหม่แล้วก็ค่อยไป เข้าไปเก็งกำไรใหม่นะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวนะครับระยะกลางเนี่ยนะครับท่านก็ถือหุ้นต่อไปนะฮะเราก็จะเจอแรงขายแบบนี้นะเจอข่าวแบบนี้ตลอดเวลานะครับท่านสมาชิกก็มีความอดทนแล้วก็มองไปไกลๆนะครับนะนักลงทุนที่ ปัจจุบันก็มีลักษณะที่ในตลาดก็มีการเก็งกำไรค่อนข้างสูงทำให้ราคามันเหวี่ยงแบบนี้ครับท่านสมาชิกนั้นแต่ถ้าเรามองไกลๆแล้วนะครับก็คงจะมีการ คลายล็อกดาวน์ในหลายๆประเทศนะฮะเรื่องของการท่องเที่ยวการอะไรต่างๆก็คงจะกลับมาแต่ว่ามันยังมองไม่เห็นนะเป็นการคาดการณ์แล้วก็ พี อี ของเซ็ตนะครับณตอนนี้เองเนี่ยคือก็มีนักวิเคราะห์ออกมาประมาณการว่าเซ็ตที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเป็นเซ็ตเป็น พี อี นะฮะของเซ็ตนะฮะที่เป็น ของปีหน้าเลยนะท่านสมาชิกลองดูนะฮะเพราะว่า ก็มองว่าแพงนะครับแล้วก็เห็นว่าต่างชาติเขาก็ยังขายอยู่เรื่อยๆนะครับนั้นการ ลงทุนก็จะยากลำบากแล้วก็ต้องอดทนกับแรงเหวี่ยงของหุ้นแบบนี้ต่อไปนะท่านสมาชิกก็คงเป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับหากว่ามีคำถามท่านสมาชิกก็สามารถ inbox เข้ามาไว้นะครับแล้วก็ผมก็จะได้ตอบนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์นะครับในการลงทุนต่อไปนะครับนะฮะ ก็ดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อไปให้คนที่ท่านรักนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการลงทุนต่อไปนะครับโชคดีในการลงทุนทุกท่านวันนี้ครับสวัสดีครับ